เอาล่ะ เรามาต่อกันที่วันที่ 6 นะครับ ซึ่งเป็นวันเสาร์ของในเนื้อเรื่องนะครับผมคิดว่าเกมนี้น่าจะไม่มีวันหยุดเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ก็คงไม่เป็น
Can you help me with something?
วันหยุด Defeat to Electric Type Alien อาจัดไปสิครับ โอเค โอ้โห อยู่เมืองกันหมดเลยเหรอ งั้นไป Patrol Work กันดีกว่า คอร์เนเลียได้อย่างเดียว To Electric Type Alien งั้นเหรอ จัดไป
Take them down, Lieutenant. Great job, Lieutenant.
เอาล่ะ เมื่อกี้ไม่เจอ เอเลี่ยนประเภทไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเราได้ตังค์มา แล้ว เดี๋ยวเราจะซื้อปืนสักหน่อยนะครับผม
Hi, can I help you?
ลูกซองเนี่ยมันแพงเกินไปหน่อยเราอย่าเพิ่งเกินตัวไปหน่อยนะครับ 320,000 จัดไป แล้วก็ซื้อยาสักหนึ่งจึ๊ก โอเค แล้วจากนั้นก็มีไอเทมอะไรดีไหม ยังไม่ต้องแล้วกันนะครับ ยามีแล้ว รีเปล ไม่น่าใช้เท่าไหร่ เราเจอเอเลี่ยนก็ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเจอเอเลี่ยนน่าจะได้ตังค์เยอะกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอเอเลี่ยนเราใช้ยามันก็ไม่ได้ตังค์เยอะกว่า
Ready on your command, Lieutenant. Great job, Lieutenant.
Hi, can I help you?
เราไม่เจอ Electric Type อีกแล้วว่า คอร์เนเลีย ไม่อยู่แล้ว ไม่มีใครอยู่ที่บาแลกเลย มันเป็นวันหยุดกันสินะ มันก็ใช่สิ มันเป็นวันเสาร์ แต่ว่าไม่ เราจะทำงานถึงแม้มันจะเป็นวันเสาร์ จะไป
Hi, can I help you?
เอาล่ะ ต่อไปฉันขอร้องแล้วนะ Electric Type Alien มาเถอะอ้อ ไม่เจอเลย วันนี้เป็นวันหยุดของเอเลี่ยนประเภทไฟฟ้าหรือยังไง เฮ้อ ฉันไม่เจอนายเลยนะ โอเค ผมว่าวันนี้พักไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า เราไปที่อื่นกันสักหน่อย
Yo.
ไปทำอีเวนต์กับเหล่าสาวๆ เรายังไม่ได้ซื้อชุดให้ใครเลย แต่ว่ามันยังไม่จำเป็นขนาดนั้น เรามาฝึกซ้อมกันสักหน่อยดีกว่านะครับ Shooting Practice เพิ่มความแม่นแล้วก็ความเร็ว Workout เพิ่ม Max Health โอเค เราเหนื่อยแล้ว ที่เมืองมีใครอยู่บ้างไหม
Oh, it's you.
อ๋อทั้งคู่อยู่นี่เลยแล้ว โอเคคอร์เนเลียเราไปกินข้าวกับคอร์เนเลียหน่อยดีกว่า
Do you need something?
กินข้าวกินข้าว ถึงแม้จะเสียตังค์แต่ว่าเราก็จะได้ค่าความรักเพิ่มขึ้น quest ของคอร์เนเลียเราต้องจัดการ Electric Type 2ตัว เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เราเหลือแค่100เดียว เราไปทำอะไรดีล่ะ
Yo.
เรามี item อะไรให้เจนนิเฟอร์บ้างไหม อันนี้เป็นของขวัญให้สลามด้วย มีอยู่5อัน metal chunk มีอยู่2อัน ก็เอาไปขายได้ หรือว่าจะให้เป็นของขวัญก็ได้ อันนี้ก็ไปขายได้ ก็คือเหมือนกับว่าทุกอย่างขายได้หมดเลยเงี้ยเหรอ มีดก็จำเป็นต้องใช้นะ เผื่อปืนกระสุนหมดเราอย่าเพิ่งขายอะไรดีกว่า เรายังไม่ต้องขายดีกว่านะ มันไม่ได้จำเป็นต้องขาย เราไม่ได้ร้อนเงินขนาดนั้น เราไปนอนพักผ่อนดีกว่า จะ ว่าไปเซซิลยังต้องการของ
What's up?
อยู่ไหม
Care to do me a favor?
ทูพิซซ่าได้สิ เดี๋ยวเราไปซื้อให้นะ คาเฟ่
Hi, can I help you?
พิซซ่า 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 ซื้อ ซื้อ แล้วก็ไปหาเซซิล
Need anything?
ป๊าบฉันไม่ต้องการอะไรหรอก สิ่งที่ฉันต้องการนะก็คือให้สิ่งนี้กับเธอยังไงล่ะ
Yummy!
อร่อย เอาไปอีก เอาไปอีก เอาไปอีก
Yummy!
จะว่าไปเรายังไม่เคยเดทกับสาวๆเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะ พรุ่งนี้เราจัดการ Electric พรุ่งนี้เราจัดการ Electric Type 2ตัวเสร็จเราจะไปเดทกับสาวๆกัน โอเค นอน Quest fail Have a meal with Jennifer two time ก็เราไม่เจอเอ้ย Quest fail ความรักจะลบเหรอ โอ้โห ถ้างั้นเราห้ามรับ quest สุ่มๆมาแล้ว ลบเยอะด้วยนะ ตอนแรกยูมิน่าจะมีสักร้อยหน่อยๆ130เลยปะ ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย วันนี้เราไป Plateau Work เฮ้ยเราไป ว่ายน้ำกันหน่อยดีกว่า เราดูค่าความรักกัน เจนนิเฟอร์ เราว่ายน้ำกับเจนนิเฟอร์ดีกว่า ว่ายน้ำไม่ได้ป่วยเหรอ
Got meds?
อ๋อ เจนนิเฟอร์ป่วย ได้สิ
<laughs>
เอายาไปเลย
Thank you.
ไหนดูซิจาก 90 เพิ่มมาเป็นเท่าไหร่ เอ๊ะ จาก 139 เพิ่มมาอีก 5 เป็น 144 104 ว่ายน้ำสักทีหนึ่ง เป็นเท่าไหร่ โอ้ เพิ่มมาตั้ง 30 เนี่ย เราไปลาดตระเวนกันดีกว่า
Don't die, okay?
Yay! You saved the world once again!
Don't die, okay?
All clear. Let's head back. I need to go now. Bye.
Here they are!
เอเลี่ยนตัวใหม่ แย่แล้ว ดีนะเราพกยามาเยอะ
Enemy retreated. Good job, Lieutenant.
โอเค เอเลี่ยนตัวใหม่ก็คือตีแรงมาก ตีทีหนึ่ง500-600เลย เอาล่ะ ได้เวลาพักผ่อนของเราแล้วสินะ เราไปหาอีฟกันหน่อยดีกว่า อีฟอยากได้อะไร ไหม
I need help.
Shooting practice with Eve 5 time ใน 2 วัน เลิฟเพิ่มเยอะมาก ใครจะไม่เอาละแบบนี้ Shooting practice ไม่ได้
Rest.
ถ้าเราให้ยา จะได้ไหม
Thank you.
ปกติแล้ว
Bye.
บายแล้ว ได้แค่รอบเดียว <laughs> งั้นเราไปที่คาเฟ่ซื้อยาสักหน่อย
Hi, can I help you?
ยา 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น สัก 3 เม็ดก็พอแล้วมั้ง แล้วก็ยาเล็ก 1 ครั้ง ยาใหญ่อีกสัก 1 อัน โอเค 6 อันน่าจะเหลือๆในการต่อสู้ 1 ครั้ง มีเกราะอะไรถูกๆไหม AGI -50 แต่ว่า defense เพิ่ม 1,000 อยากให้ AGI มันลบน้อยๆหน่อย มัน defense เยอะแล้วก็ถูกก็จริง แต่ว่ามันคงไม่คุ้มเท่าไหร่ที่เราจะไม่มีค่าหลบหลีกเลย เก็บ 750,000 ดีกว่าไหม หรือจะซื้อเลยดี ซื้อเลยก็ได้นะ น่าจะคุ้มอยู่เพราะว่าอัตราการหลบหลีกของเราก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นด้วย โอเค ส่วนไอเทมพวกนี้ก็ ถ้าซื้อเก็บไว้อย่างละ2อันคือจะดีมาก แต่ว่าตังค์เราน้อยนะ โอเค บาแลกมีอีฟ เฮ้ย ไปที่ Desert หาคอร์เนเลียสักหน่อย
I'm not feeling well.
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราให้ยาก็น่าจะดีนะ น่าจะเพิ่มเยอะเลยแหละ คอร์เนเลียมีเท่าไหร่ 204 เดี๋ยวดูซิว่าให้ยาจะเพิ่มเท่าไหร่
Thank you.
น่าจะ 30 นะ อ๋อ เพิ่มแค่ 5 โอเค ไม่เป็นไร
Can you help me with something?
Patrol Work with Cornelia 5 time บ้าไปแล้ว เอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าเรารับ quest อีฟมา ถ้าเกิดว่าเพิ่มเยอะก็น่าจะลดเยอะด้วยนะ อีฟ
Oh. Hmm?
ทำยังไงดีล่ะ เรา Patrol Walk กันรอบนึงเนาะ เพราะว่าเรามีพลังงานเหลือ เสร็จแล้วก็นอนเลย
Awaiting orders, Lieutenant.
เจอตัวโหดพร้อมกันขนาดนี้
Great job, Lieutenant.
การต่อสู้เมื่อกี้คือแทบจะขาดทุนเลย เกือบขาดทุน โอเค เรามานอนกันดีกว่า วันที่8
Hmm?
เรามี quest กับอีฟที่จะไป ฝึกซ้อมยิงปืนด้วยกัน แต่ว่าระหว่างนี้ไม่มีอะไรทำ ไปที่ ร้านค้า
Welcome.
ยินดีต้อนรับ ซื้ออะไรดี บอร์ดเกม up to 13 player เหมือนกับว่าเซซิลจะชอบบอร์ดเกมนะ พลูโตเนียม ฮาซึเนมิกุ paper craft Mechanic Elite Set Model Kit 1:144 โมเดล random แบนดัม robot เราซื้อทิ้งไว้หน่อยไหม Diamond Ring for you beloved fun 500,000เนี่ย Gym at Home Set 1,200,000อ๋อ Novel Book อันนี้ยูมิน่าจะชอบ ต้องซื้อนี้แหละ โอเคเราไปแล้ว กลับแคมป์ เราฝึกซ้อมร่างกายซะหน่อยดีกว่า ไปฝึกซ้อมความรวดเร็ว เราจะได้มีความเร็วมากกว่าตัวไฟจากนั้นเพราะว่า กี่ ครั้งกี่ครั้งก็คือตัวไฟมันยิงก่อนเราตลอดเลย
Need anything?
เราจะเสีย เขาเรียกว่าอะไร potion ฟรีๆไป เอจิบวก2 swimming โอเคไหนดูซิว่า if if ก็ยังอยู่ที่บาแลกอยู่เลย เอ้ยไม่ฉันจะว่ายน้ำฉันจะว่ายน้ำ ว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำว่ายน้ำ
I have to go now. See ya.
โอเค if มาแล้ว จะครบ5ครั้งไหม เนี่ย
Oh, it's you.
Shooting practice 2ละ Talk to Eve Shooting practice 3
We're out of time. Around.
Quest เรา fail แน่นอน เฮ้ย ยูมิอยู่ที่ทะเลทราย เอาล่ะ เราต้อง มีอีเวนต์ ที่นี่มันร้อนมากเลย ฉันต้องไปหาตู้เย็นของคาเฟ่สักหน่อยละ มีเบียร์ด้วย
Yo, just take one if you want some.
เอาไปเลยถ้าเกิดต้องการ
Hmm?
เธอเมาจากที่นี่ใช่ไหมเนี่ย
Yeah?
ใช่แล้ว แล้วเธอไปปฏิบัติภารกิจการบินตอนเมากันเหรอ
Don't ask questions you don't want to know the answer to.
อย่าถามคำถามที่นายไม่ต้องการรู้คำตอบสิ โอเค ขอให้สนุกนะ
Hi, can I help you?
Have a meal Have a meal เสร็จแล้วอีฟนี่จะไปจากนี่แล้วปะเนี่ย คือถ้าทุ่มหนึ่งอีเวนต์จะหมดแล้วหรือเปล่า
Do you need?
Shooting Practice Quest Complete ไหม
Bye.
ไม
I take my.
่ เหลืออีกหนึ่งครั้งเท่านั้น อีฟไปที่ชายหาด Shooting Practice ได้ เอาล่ะ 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 ฉันขอ Have a meal ก่อนทีหนึ่ง
Hi, can I help you?
แบบนี้อีฟจะ อ๋อ ยัง ขอบคุณพระเจ้า
What is it?
If shooting practice อ๋อ โคตรยาก Your energy is depleted. You pass out barrack and sleep until morning เอื้อแล้วก็ energy refill ไม่เต็มด้วย อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ว่า
Need anything?
ไม่ได้มีผลเสียอะไรมาก quest เสร็จไหม อ๋อ เพิ่มมาเยอะมาก อีก5 point เราก็จะเสร็จ quest เอ้ย เราก็จะได้เริ่ม status ของ Eve มา แล้วก็น่าจะมีอีเวนต์แล้วนะ โอเค ถ้างั้นก็วันนี้เป็นวันที่ 9 พอดีก็ขอจบ part ไว้เท่านี้ก่อนละกัน โอเค สวัสดีครับผม